เช็คด่วน ข่าวจริง คอนเฟิร์มแล้ว พรุ่งนี้โอนเงินแน่ พร้อมจ่ายเยียวยา 15,000 บาท ธนาคารกรุงไทย ตีสามวันนี้ เช็คเลย ข่าวจริงเช็คแล้ว
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับในช่วงของเย็นวันนี้วันที่ 27 เนาะก็ตอนเย็นแล้วนะครับ จะมืดละก็ มีข่าวสำคัญมานะครับ เป็นข่าวด่วนมากเลยนะครับ ก็ confirm แล้วนะครับพรุ่งนี้โอนเงินเยียวยา 15,000 บาท ธนาคารกรุงไทยเช็คเลยนะครับผมสำหรับโครงการมาตรการเยียวยา ประกันสังคมมาตรา 33 นะครับผมก็ธนาคารกรุงไทยจะโอนเงินเข้าตี 3นะครับผมรอเช็คได้เลย นะครับ ก็ประกันสังคม confirm พร้อมจ่ายเงินเยียวยาพรุ่งนี้วันที่ 28 นะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับ ก็ นางพิสมัยนะครับ นิธิไพบูลย์รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับเปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังนะครับได้จัดสรรโอนเงินงบประมาณโครงการมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างสถานะประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยานะครับให้สำนักงานประกันสังคมแล้วนะครับผมก็คือโอนเงินมาให้ที่ ประกันสังคมแล้วนะครับที่จากกระทรวงการคลังนะครับผมโดยสำนักงานประกันสังคมจะโอน งบประมาณดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดซึ่งเคยยื่นรับเงินกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยก่อนหน้านี้แต่ไม่รับการชดเชยรายได้เนื่องจาก ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนนะครับภายใน 15 เดือนนะครับผม ก็นี่นะครับพรุ่งนี้จ่ายแน่นอนนะครับวันที่ 28 นะครับผมก็คือพรุ่งนี้หรือเวลาตี 3บ้านเรานะครับผมสำหรับธนาคารกรุงไทยเช็คได้เลยนะครับผมโดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนในวันพรุ่งนี้วันที่ 28 สิงหาคม โดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อยังสำนักงานประกันสังคมแต่อย่างใดและเมื่อโอนเงินแล้วสำนักงานประกันสังคมจัดส่ง SMS แจ้งให้ผู้ประกันตนทราบทันทีนะครับผม อันนี้เป็นจากปากของ ท่านพิสมัยเลยนะครับผม ก็นี่นะครับ มีรายงานเพิ่มเติมจากสำนักงานประกันสังคมนะครับผู้มาตราประกันตน33นะครับที่ใช้บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับจะได้รับเงินภายในวันที่28นะครับส่วนผู้ประกันตนในบัญชีธนาคารอื่นๆนั้นจะได้รับภายในวันที่31สิงหาคมนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยใครใช้บัญชีธนาคารกรุงไทยได้เงินแน่นอนตี 3วันนี้นะครับผมตี 3วันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับเนี่ยเขาย้ำนะย้ำคุณสมบัตินางพิสมัยนะครับโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวย้ำถึงคุณสมบัติผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโครงการดังกล่าวว่า จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา33สัญชาติไทย ที่อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิดนะครับช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนะครับ จ่ายเงินสมทบ เข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบ6เดือนภายใน15เดือนนับย้อนหลังตั้งแต่งวดมีนาคมขึ้นไปนะครับผมและยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากกระทรวงการคลังหรือกระทรวงเกษตรกรหรือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่อย่างใดหรือพม.นะครับอันนี้พม.นะครับ ก็เช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับผม sso.go.th นะครับก็สรุปนะครับผม วันที่28สิงหาคมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยก็คือ ตี 3ของวันนี้นั่นเองนะครับตี 3ของวันนี้นะครับโอนเงิน 15,000 บาทเข้าธนาคารกรุงไทยแน่นอน 100% นะครับจากปากของท่านเองเลยนะครับผม สำหรับผู้ประกันตนมาตรา33ส่วนวันที่31สิงหาคมโอนเงินบัญชีธนาคารอื่นๆนะครับผม 15,000 บาทเช่นกันนะครับ ก็นะครับ ท่านได้เพิ่มเติมอีกนะครับว่าขณะนี้กระทรวงการคลังได้จัดสรร โอนเงินงบประมาณ มาให้แล้วนะครับที่กระทรวง จากกระทรวงการคลังนะครับโอนมาให้ที่ประกันสังคมแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น กฎและเกณฑ์ผู้ได้รับสิทธิ์นะครับก็คือเป็นคนไทยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ตกงานเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเป็นต้นไปจ่ายเงินสมทบไม่เกิน6เดือนนะครับ หรือนับย้อนหลัง15เดือนจากเดือนมีนาคมนะครับได้รับครั้งเดียว 15,000 บาทนะครับผม รับรอง28สิงหาคมธนาคารกรุงไทยนะครับผม รับรอง อีก31สิงหาคมธนาคารอื่นนะครับก็คือ สิ้นเดือนนี้นะครับ รับได้เลยนะครับธนาคารอื่นๆ ก็รอติดตามได้เลยครับผมสำหรับตี 3คืนนี้นะครับผม โอนเงินแน่นอนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33ที่กรณีได้รับผลกระทบจากโควิดหรือตกงานว่างงานอะไรอย่างนี้นะครับผม 15,000 บาทเช็คได้เลยนะครับธนาคารกรุงไทยอย่าลืมเช็คกันนะครับถ้าได้แล้วจะได้จะมี SMS แจ้งเข้ามานะเขาบอกไว้เลยนี่นะครับจะมี SMS แจ้งเข้าให้ทันทีได้ทราบเลยใครที่ได้เงินแล้วนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ข่าว3ทีวีนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไปเช็คสิทธิ์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังสวัสดีครับพบกันใหม่สำหรับ พรุ่งนี้เช้าเนาะก็จะมาทำข่าวอัปเดตให้ฟังอีกรอบ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ